อัปเดตเส้นทางฝนค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ อีสานล่างตะวันออกเริ่มก่อน ฝนฟ้าคะนอง ลมแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในค่ำวันนี้ไปจนถึงในวันพรุ่งนี้ที่จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ใดจังหวัดใดต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นบ้าง แนวโน้มลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีรายละเอียดเป็นเช่นไร ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ รวมถึงเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมาบริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็นสบายทั้งในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอาจจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันแต่ยังคงมีลมหนาวพัดโชยให้ได้เย็นสบายกันอยู่โดยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วในบริเวณภาคตะวันออกตอนล่างแถวจังหวัดตราดและภาคใต้ที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง จากนั้นในช่วงค่ำของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนและทะเลจีนใต้โดยมีลมระดับบนที่ ห้าพันห้าร้อย เมตรเริ่มพัดเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเสยขึ้นนำพาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก และยังคงมีลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้รวมถึงร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบนจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำโดยกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาโดยเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางอาจสร้างความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวและตากผลผลิตทางการเกษตรขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะ ในขณะที่บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่งบริเวณจังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยฝนที่เกิดขึ้นมีลักษณะกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นจุดเป็นหย่อมเท่านั้น ฝนที่เกิดขึ้นไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ค่ะ สำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ยังคงต้องเฝ้าระวังมวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สืบเนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางด้านทิศตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากตามแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ระยะนี้สภาพอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงค่อนข้างแปรปรวน มีฝนกระจายตัวเกิดขึ้นบ้างบางแห่ง เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีฝนปนหนาว ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ รวมทั้งให้เฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรที่อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยบริเวณอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย ระยะนี้สัญญาณฤดูหนาวเริ่มชัดเจนขึ้น คาดว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนต่อเนื่อง ทำให้มีลมหนาวพัดแรงขึ้น ส่วนลมระดับกลางยังคงพัดเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาแทรก การเข้าสู่ฤดูหนาวปีนี้อาจจะมีฝนปะปนอยู่บ้าง เช่นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมการป้องกันความเสียหายของผลผลิตทางการเกษตรที่อาจเกิดขึ้นจากฝนที่ตกในระยะนี้ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่อง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวเย็นความหนาวเย็นจะปกคลุมต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด พฤศจิกายน บริเวณภาคเหนือตอนบนตั้งแต่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และลำพูน อาจมีฝนฟ้าคะนองขึ้นบ้าง เรียกได้ว่าเป็นฝนปนหนาว เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดจากประเทศเมียนมาเข้าปกคลุม ต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นบางแห่ง สำหรับอากาศเย็นถึงหนาวจะได้สัมผัสกันยาวๆ บางพื้นที่อาจมีฝนปนหนาวมาบ้างในบางพื้นที่ เตรียมตัววางแผนไปสัมผัสกับอากาศเย็นถึงหนาวได้ และติดตามการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้ง ในช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ในขณะที่บริเวณภาคใต้ เมื่อลมหนาวมาเยือนทำให้กระแสลมเปลี่ยนทิศทางในขณะที่ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศ จึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่งตลอดช่วง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มและน้ำล้นตลิ่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นบ้างแต่ยังคงอยู่ในระดับปานกลางขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองซึ่งอาจมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวเพื่อเป็นแนวทางในการติดตามและเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะหวังว่าข้อมูลดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ